แกะให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ นี่ <laughs> แม่ล้อมดาวชอบมากเลยค่ะเพื่อนๆมากๆเลย มาทานด้วยกันจ้ะ ไข่เต็มท้องเลยจ้านะคะ อร่อย น่าทานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะแกะไข่ให้ดูนะคะ ไข่เต็มท้องเลยจ้าเพื่อนๆจ๋าสะใจเลยจ้าได้ สวัสดีจ้า แม่น้องดาวจะมาชวนทานข้าวนะคะเพื่อนๆจ๋า น่าทานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะแกะไข่ให้ดูนะคะ ไข่เต็มท้องเลยจ้าเพื่อนๆจ๋าสะใจเลยจ้าได้ น่าทานมากๆเลยจ้า ยาวไปแล้วแม่ล้อม อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ มากๆเลย มาทานด้วยกันจ้ะ ได้ทานของอร่อยนะคะ ได้ทานของอร่อยนะคะเพื่อนๆจ๋า ไข่ทุกตัวเลยจ้า ไข่ทุกตัวเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ทานข้าวกับปลาทอดนะคะ แล้วก็มีปลาร้า เรียกอะไรนะ แจ่วบองจ้า ทานกับข้าวร้อนๆนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ แม่ล้อมดาวล้างแล้วนะคะเพื่อนๆ เสียงน้องเอิญเอิญ I love you อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า แม่ล้อมดาวทานแค่นี้ก็พอแล้วนะคะไม่ต้องหาอะไรมาก เสียงน้องเอิญเอิญ I love you ไปของที่ถูกใจ อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆจ๋าเสียงคุกคักคุกคักคุณตาล้างหม้อนะคะเพื่อนๆจ๋า ปลาแม่ล้อมดาวทอด ไข่เต็มท้องเลยจ้ะเพื่อนๆมากๆเลยมาทานด้วยกันจ้ะ มากๆเลยมาทานด้วยกันจ้ะ ไข่ทุกตัวเลยจ้าไข่ทุกตัวเลยนะคะเพื่อนๆจ้า แม่ล้อมดาวทอดกรอบมากเลยค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆจ๋า เสียงคุกคักคุกคักคุณตาล้างหม้อนะคะเพื่อนๆจ๋า ปลาแม่ล้อมดาวทอด ไข่เต็มท้องเลยจ้ะเพื่อนๆทานข้าวกับปลาทอดนะคะ แล้วก็มี ปลาร้า เรียกอะไรนะแจ่วบองจ้า มากๆเลยมาทานด้วยกันจ้ะ น่าทานมากๆเลยจ้า ยาวไปแล้วแม่ล้อมดาว แม่ล้อมดาวทอดกรอบมากเลยค่ะเพื่อนๆ ไข่ทุกตัวเลยจ้าไข่ทุกตัวเลยนะคะเพื่อนๆจ้า แม่ล้อมดาวทอดกรอบมากเลยค่ะเพื่อนๆทานข้าวกับปลาทอดนะคะ แล้วก็มี ปลาร้า เรียกอะไรนะแจ่วบองจาก อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆจ๋าเสียงคุกคักคุกคักคุณตาล้างหม้อนะคะเพื่อนๆจ๋า ปลาแม่ล้อมดาวทอด ไข่เต็มท้องเลยจ้ะเพื่อนๆไปของที่ถูกใจ อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันจ้า น่าทานมากๆเลยนะคะเดี๋ยวจะแกะไข่ให้ดูนะคะ ไข่เต็มท้องเลยจ้าเพื่อนๆจ๋าสะใจเลยจ้าได้ ไข่เต็มท้องเลยจ้านะคะ อร่อย ไข่ทุกตัวเลยจ้าไข่ทุกตัวเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า เสียงน้องเอิญเอิญ I love you อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ไปของที่ถูกใจ เราขอตัวก่อนนะคะขอตัวทานต่อค่ะเพื่อนๆฝากดูคลิปให้แม่ล้อมดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะคะอร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันจ้า น่าทานมากๆเลยจ้า ยาวไปแล้วแม่ล้อมได้ทานของอร่อยนะคะ ได้ทานของอร่อยนะคะเพื่อนๆจ๋า ทานกับข้าวร้อนๆนะคะขออนุญาตใช้มือนะคะแม่ล้อมดาวล้างแล้วนะคะเพื่อนๆ สวัสดีจ้า แม่ล้อมดาวจะมาชวนทาน ข้าวนะคะเพื่อนๆจ๋า เราขอตัวก่อนนะคะขอตัวทานต่อค่ะเพื่อนๆฝากดูคลิปให้แม่ล้อมดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะเดี๋ยวจะแกะไข่ให้ดูนะคะ